สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ทาง Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำครับ วันนี้ประจำวันอังคารนะครับ ที่ สอง เมษายนนะครับ เป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับทองคำนะครับจากเมื่อวานเนี่ยได้ทำ all time high ไปอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะรอเข้าเทรดอย่างไรดี นะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปกันนะครับ ขอพาไปดูที่ time frame ของนะครับ time week ก่อนละกันนะครับสำหรับ week ที่ผ่านมานะครับ ทุกคนเราจะเห็นว่านะครับ ราคาเนี่ยปิดเขียวเต็มแท่งเลยนะครับ แล้วก็ทำ high ใหม่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะครับ รวมไปถึงเนี่ยสามารถที่จะยืนแนวต้านนะครับที่ ที่แข็งแรงของเราได้นะครับ แนว แนวต้านแรกนะครับ จากยืนแนวต้านแล้วก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ ตรงจุดนี้น่าสนใจนะครับที่ สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ จุดนี้นะครับเป็นแนวรับแรกนะครับ ที่ราคาปรับไปยืนได้นะครับ รวมถึงสามารถที่จะส่งราคานะครับไป all time high ได้อีกด้วยนะครับ และแท่งเทียนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นแท่งเทียนปิดเขียวเต็มแท่งนะครับ มุมมองสัปดาห์นี้นะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะพักตัวไหมนะครับ หรือจะปรับตัวขึ้นไปต่อเป็นเขียวเต็มแท่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ต่อไปไปดูที่ time frame ของ day นะครับ day นะครับ แท่งเมื่อวานนี้ปิดเขียวนะครับ แต่ค่อนข้างจะครับจะมีการลังเลนะครับ ทั้งมีแรงซื้อและมีแรงขายที่เท่าๆกัน สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือเขาปิดเขียวครับทุกคน รวมไปถึงนะครับ กรอบ demand ชุดแรกที่มองของ Time Frame Day จะเป็นชุดนี้นะครับ อยู่ที่กรอบราคานะครับ ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย นะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึง สองพันสองร้อย นะครับ มีแนวรับ ที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแนวรับตรงชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ สองพันสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หรือไปมองหากรอบ demand ข้างล่างกันดีกว่านะครับ ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ว่าจะมีกรอบ demand ของ time frame ไหนที่ support ใน สอง จุดนี้ไหมนะครับ พาไปดูที่ สี่ ชั่วโมงครับ นี่กรอบ demand ของ สี่ ชั่วโมงก็มีชุดนี้นะครับ ถ้าชัดๆเลยนี่น่าจะเป็นของ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ แต่เดี๋ยวขอตีไว้ตรงนี้กรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ส่งราคาขึ้นไป imbalance และยืนเหนือแนวรับ สองพันสองร้อยยี่สิบ ได้ ชุดนี้เป็นจุดแรกครับที่ จุด buy ที่น่าสนใจ ถ้าราคาปรับตัวลงมาครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ เราจะมองหา buy ที่กรอบนี้เป็นชุดแรกนะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ถ้าราคาปรับตัวขึ้นต่อนะครับทำ high ใหม่นะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นต่อทำ high ใหม่ ชนะ high เดิมตรงนี้เราจะได้แนวรับใหม่ รวมถึงนะครับ ถ้าราคาปรับย่อลงมา เราจะรอดูราคาที่สร้าง demand ชุดใหม่นะครับ แล้วเทรด buy ขึ้นต่อได้นะครับ ถ้าราคาไม่ปรับตัวลงมาหากรอบข้างล่างนะครับ แต่มุมมองแรกตอนนี้ณราคาปัจจุบัน เรามองมุมมองที่ สอง พันสองร้อยยี่สิบ เป็นกรอบแรกครับ กรอบต่อไปนะครับ กรอบต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สองพันสองร้อย ที่เรามองกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในจุด สองพันสองร้อย เนี่ย ก็จะมีแนวรับนะครับของ สี่ ชั่วโมง เทรนขาขึ้นของ สี่ ชั่วโมงนะครับ อยู่ตรงนี้พอดีเลยครับนะครับ รวมถึงมีกรอบโซนอยู่ชุดนี้ด้วยนะครับ ที่ support ราคา สองพันสองร้อย บวกแนวรับตรงนี้ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ ในช่วงตลอดสัปดาห์นี้นะครับ สองจุดนี้เป็นจุด buy จุดแรกๆเลยที่เราพิจารณาเข้าเทรดนะครับ ก่อนที่เราจะไปขอพาไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงอีกนิดนึงนะครับ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ขอผมขออนุญาตลบนะครับ กรอบ demand ของ time frame day นะ ออกก่อนนะครับ ไปดูใน time frame เล็กอ่ะนะครับ ในชุดของ time frame เล็กเนี่ย ตรงชุดของกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ support อยู่เลยนะครับ ตรงที่แนวรับตรงนี้พอดีนะครับ ก็เป็นกรอบเดียวกันนะครับ ใกล้ๆกันของ สี่ ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสลงมา test ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมานี่ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับนะถ้าราคาปรับตัวลงมานะฮะ เราจะเห็นว่ามี ขออนุญาตนะครับ พฤติกรรมทองนะฮะ ถ้าวันนี้ตอนนี้นะครับ ราคาปรับตัวลงมาจาก high นี้ไม่สามารถขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ ปรับตัวลงมาต่อครับ ตรงนี้นะครับ พิจารณาพฤติกรรมพฤติกรรมทองได้นะครับ ในจุด demand กลุ่มแรกที่เรารอเข้าเทรดนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ ใช้ของ สี่ ชั่วโมงก็ได้ หรือเป็นของ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ตรงนี้ support นะครับ กรอบราคาแถวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หกร้อย จุด ห้าร้อยถึงหกร้อย จุดนะครับ นะครับ และตรงชุดนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย จุด สอง ชุดเลยนะครับ ยังมองว่ามุมมองตอนนี้นะครับ เป็นเทรนขาขึ้น ราคามีโอกาสพักตัวครับ แล้วก็ไปต่อได้นะครับ ตรงชุดนี้ demand กรอบ สอง กรอบนี้ ทีนี้ถ้าราคาปรับตัวขึ้นต่อล่ะครับ เทรดยังไงดี มุมมองแรกนะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นต่อ เราจะมองหา demand zone ทั้งแถบนี้เลยที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ชุดที่ถ้าราคาไม่ย่อปรับตัวลงมานะครับ ถ้าภาพว่าราคาปรับตัวขึ้นไปทำ high ใหม่ ชนะนะครับ ราคาเดิมตรงนี้แถวๆ สองศูนย์หกศูนย์ แถวนี้ ราคานะครับจะสร้างแนวรับใหม่ทันทีนะครับ และเราก็จะพิจารณาเข้าเทรด buy ขึ้นไปต่อเป็นภาพนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับ ถ้าสร้างแนวรับใหม่นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ เบรกขึ้นไปได้นะครับ มองหาครับ มองหาระหว่างทางเนี่ย มี demand ชุดไหนไหมนะครับ ที่ราคาปรับตัวขึ้นไปต่อ อ่า ตรงนี้ที่ราคาเริ่มสร้างนะครับ ถ้ามี demand นะครับ และขึ้นไปยืนเหนือนะครับ แนวต้านตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นแนวรับทันที สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ ปิดเขียวเต็มแท่งนะครับ ขอให้มองที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป ถ้าราคาปิดเขียวเต็มแท่ง ลงมาพิจารณาเทรด buy ต่อได้ เป็นรูปแบบโครงสร้างชุดนี้นะครับผม เป็นรูปแบบโครงสร้างชุดนี้เราจะพิจารณาเทรด buy ต่อได้นะครับ หรือถ้าเกิดเขาเริ่มสร้าง demand ครับ เริ่มสร้าง demand ไว้ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะมี demand นะครับ กรอบ demand ไว้แบบนี้นะครับ หรือชุดนี้สร้าง demand กรอบไว้แบบนี้นะครับ ราคานะครับปรับตัวทำ high ขึ้นไปนะครับทำ high ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถมาใช้ demand ชุดแถวเนี้ยนะครับ buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ รวมไปถึงจริงๆแล้วนะครับใน time frame ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็แอบแอบเห็นว่านะครับเริ่มทำสวิงเนาะจะเป็นของ เอ็ม สามสิบ นะครับ สามสิบ นาทีนี่นะฮะสามสิบ นาทีชัดเลยนะครับ ถ้าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็จะมี pattern ของ คิว เอ็ม buy ครับ รอราคาม้วนกลับลงมา pattern ของ คิว เอ็ม buy นะครับ follow buy ขึ้นไปต่อได้นะครับ ในภาพแบบนี้ นี่มีหลายภาพเลยนะครับ มีหลายภาพเลยที่เราจะรอเข้าเทรดได้นะครับ หน้า buy ยังคงได้เปรียบครับ ทุกๆ time frame ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยสร้างแนวรับใหม่ สร้างแนวรับใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สร้างแนวรับใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงมีทั้ง pattern ในการเข้าเทรด buy มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี pattern คิว เอ็ม buy นะครับ พฤติกรรมทองก็รอพฤติกรรมทองที่จะสามารถเทรด buy ได้นะครับ และนะครับราคาเนี่ยสร้างโซนนะครับ demand ใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างโซน demand ใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆได้แบบนี้นะครับ เราจะมองหา buy นะครับ ที่กรอบ demand ใหม่นี่แหละนะ ที่กรอบ demand ใหม่นี่แหละ แต่ถ้าไม่ขึ้นไปนะครับ ไม่ทำ high ใหม่ และไม่สามารถยืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นไป test ปุ๊บ ปรับตัวขึ้นไป test แล้วลูดกลับลงมานะครับ ลูดกลับลงมาไม่สามารถยืนเหนือได้ ไม่สามารถเป็นแท่ง imbalance ได้นะครับ ปิดกลับลงมา ชักไส้ปิดกลับลงมานะครับ แบบนี้นะครับ มุมมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงมาหา demand ข้างล่างได้นะครับ แต่ก็เล่นเป็นเป็นแผนนะ เพราะว่าทำ high ใหม่เนี่ย เราจะได้ คิว เอ็ม buy ถูกต้องไหมครับทุกคน เราจะได้ คิว เอ็ม buy นะครับ แต่ถ้าปิดรูดลงมาเดี๋ยวนะขอเปลี่ยน เปลี่ยนนิดหนึ่งนะฮะอ่าถ้าปิดแล้วรูดไส้ลงมานะครับทำ high ใหม่จริงนะครับทำ high ใหม่จริง แต่ว่ารูดไส้กลับลงมานะครับ ก็แผนแรกก็จะเป็น คิว เอ็ม buy เอ็ม สามสิบ นะครับ แต่ถ้าปรับตัวลงมาต่อเราจะรอพิจารณาเข้าเทรดที่ demand ชุดข้างล่างนะครับ ชุดนี้นะครับ น่าสนใจที่ว่า demand กลุ่มก้อนข้างล่าง สอง ก้อนนี้นะครับ สอง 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 กรอบนี้ ยังไม่ได้ถูก test ยังไม่ได้ถูก test หรือว่ายังไม่ได้ถูกจิ้มเลยนะครับ เป็น demand ที่สดใหม่นะครับ เป็น demand ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ปรับตัวลงมารอเช็ค confirm ครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทองนะครับ ปรับตัวลงมาหรือจะเป็น คิว เอ็ม buy นะครับ ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ก็ขอเป็น คิว เอ็ม buy เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรด buy ในทั้ง สอง กรอบนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับสามารถเทรด buy ได้ทั้ง สอง กรอบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเป็นภาพตรงนี้นะครับ มุมมองวันนี้นะครับ ราคาจะไปทำ high ต่อหรือไม่ ถ้าทำ high ต่อเราก็มี pattern ในการเข้าเทรดหรือจะปรับตัวลงมานะครับ มารับนะครับของที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ หรือ สองพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้มันต่างกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน จุด ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย จุดนะครับ แบ่งเป็นแผน แบ่งเป็นกรอบๆครับ ที่จะเล่นเทรดเข้าเทรดได้นะครับ วันนี้มุมมองทองคำก็มีแผนเทรดหน้า buy นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้า sell ยังไม่มี ยังไม่มีแผนเทรด sell เลยนะครับ จะ sell ต่อเมื่อราคาเนี่ยใน time frame ย่อย ย่อยนี่คือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาลงก่อนตอนนี้นะครับ ยังไม่มีเทรนขาลงเลยนะครับสำหรับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็ยังมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบนะครับ และทองคำก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทำ high ได้เรื่อยๆนะครับทุกคน วันนี้ฝากไว้มุมมองทองคำประมาณนี้นะครับ ก็เราจะอัปเดตตลอดในทุกสัปดาห์สัปดาห์ในทุกๆวันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยในตลาดบ่ายเนี่ยมีมุมมองการเทรดเป็นแบบไหน แล้วก็รวมถึงแผนที่ให้เนี่ยมีโอกาสครับที่ตลาดค่ำนะครับ คือตลาดอเมริกาเนี่ยถ้า volume เข้ามาเนี่ยราคาเข้ามาในแผนของเรามาในทิศทางมาใน demand ตรงไหนของเราก็สามารถพิจารณาเทรดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอพี่ๆรักและสนุกในการเทรดนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่กับมุมมองทองคำทาง Bravo Trade Academy นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ